ค่ะกราบสวัสดีค่ะพี่น้อง FC ทุกๆคนเนาะค่ะเนาะค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ทางช่องพิมพาโชคนะคะวันนี้แอดพาพี่น้องเฮาเดินทางมาที่วัดปู่46เนาะค่ะ จากงวดที่แล้วเนาะค่ะพี่น้องคะเลขของปู่เขาทั้งเลขฝันเลขธูปแล้วก็เลขคำนวณเนาะค่ะเนาะเขาทั้งสามเลยเนาะค่ะคือคือหนึ่งสองนะคะ คือศูนย์หนึ่งสองสองหนึ่งสองศูนย์นะคะกะสามตัวแตกเนาะค่ะพี่น้องค่ะกะ มื้อนี้ก็เลยพาพี่น้องเฮามาตามต่องวดค่ะ ตามแนวทางจากปู่46กันต่ออีกเนาะค่ะของงวดประจำวันที่ 1 มิถุนายน 2565 นะคะค่ะเปิ้นนี้ก็เข้าไปเบิ่งค่ะ พี่น้องคะว่าปู่เพิ่นจะมีแนวทางตัวดีตัวเด็ดตัวใดฝากตอนพี่น้อง FC เฮาแน่เนาะค่ะ พี่น้องค่ะ ก็เข้าไปรับชมรับฟังพร้อม ๆ กันเนาะค่ะเนาะค่ะ แต่ก่อนจะเข้าไปเนาะค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์ค่ะ กดติดตาม ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยค่ะ จะได้บ่พลาดการอัปเดตข่าวสารครับทางช่องเนาะค่ะพี่น้องค่ะ ค่ะเพราะว่าหลายค่ะพี่น้องเข้าไปกราบนมัสการปู่พร้อมๆกันเลยค่ะ
นมัสการค่ะปู
เจริญพรเจริญพรเออโศกโศกมันมันอันนี้งวดที่แล้วเด้อนี่ที่ปูอ่อนล่วงให้นั่นอัน
อืม ครับผม
อันเรียกคำนวณนี่เห็นบ่นี่เรียกวิ่ง
โอ้ยเข้าตรงๆเลยนะปูเนาะหนึ่งสองนะ
อันนี้เรียกฝันเรียกนิมิต
ครับ
เรียกเรียกนิมิตว่าเขางวดนี่เขาเรียกคำนวณงวดก่อนเขาเรียกนิมิตศูนย์เก้า
ครับ งวดก่อนเขาเลขศูนย์เก้าเลขนิมิต
เรียกนิมิต
มานี่งวดล่าสุดนี่เขาเลขคำนวณหนึ่งสอง
เขาเรียกคำนวณตัวนี้ เพราะว่าอยู่ในซองหลายซองนี่มี
ครับผม
มีหลักฐานพร้อมนี่ไปเปิดเบิ่งก็ได้
เห็นเห็นอยู่เขาเจ้าลงไปนะอันนี้ทั้งนี่เขาเจ้าลงไป
อ่า
ผมเปิดเบิ่งอยู่ แต่ว่าบ่ได้มา
เออนี่นแหละ บัดนี้งวดนี้บัดนี้มือวันที่หนึ่งเดือนหก้
เอ ยแดงจึงครึงเลยบาทนี่
ไหน
แดงจึงครึงเลยครับ
บัดนี้ นี่ปูอันคำนวณมาแล้วนี่ นี่ได้อนี่นี่ไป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 คำนวณเอาก็ได้เพราะได้อันผู้ได้คำนวณแม่นก็ได้บ่แพง
ค่ะ
ครับผม
สูตรบ่แพงสูตร
ค่ะ
สูตรก็คือสูตรแหล้วเนาะ
ปูให้สูตรพร้อมเนาะค่ะ
อ่านี่
ครับ
นี่เห็นบ่มันออกหนึ่งห้าห้าศูนย์หนึ่งสองนี่เห็นบ่
ครับผม
มันก็มาคำนวณมานี่มาบอกลบคูณหาร
ค่ะ
อืม
อ่า เลขวิ่ง ผู้วิ่งวิ่ง
บัด บัดนี้ผู้ก็มาจับคู่บัดนี้ได้เลยวิ่งวิ่งสามวิ่งเจ็ดวิ่งแปดเศษสอง
เศษสอง
ตัวเศษนี่ได้สำคัญเหมือนกันเศษหกกันบ่
ครับ
อ่าตัวเศษนี่สำคัญมันผู้แล้วมาจับคู่วันเป็นสองแปดสามเจ็ด
ครับ
สามแปดเจ็ดแปดนี่บัดนี้เลขทูบที่คว้าเมื่อกี้นี่นี่ได้ตัวนี้ได้ห้าแปดเก้านี่
ครับ อื
เนี่ยที่อันทางซองมันไปท้ายลงนั่นแหละนี่เลขทูบ
ม ครับ ครับ
อันนี้เลขนิมิตฝันเดี๋ยวบอกให้ฟังว่าฝันไว้ตรงไหนบ้างเนี่ย
ครับ
ค่ะ
ฝันว่าผู้ชายต้มป่ามาให้สามหมอ
อ๋อค่ะ
ปูเลยแปลว่าผู้ชายเป็นหาปลาเป็นแปดสองตัวนี่คือสองผู้ชายต้มปลามาให้สามหมอแต่ว่าหมอละสองตัว
ค่ะ
นี่กูเลยเอาเป็นห้าสองแปด
เอาเอาเอาปู ห้าสองแปดบ่
อ่า
ปูก็ถูกใจครับแท้
บานีนตัวนี้บานีปูเลยแปลมาว่าพระเป็นเจ็ดนี่ปลาปลาตายเป็นศูนย์มันบ่ก็
ครับผม
ค่ะ
เลยเอาเจ็ดศูนย์แล้วก็ศูนย์แปดนี่ปลาปลามันมีเจ็ดก็มีแปด
ครับผม
ค่ะ
คันปลาปลามีปลาบ่มีเจ็ดมันจะเป็นแปด
ครับ
คันปลาเป็นเจ็ดมีเจ็ดมันจะเป็นเจ็ด
ครับผม
เออปัญหามันเป็นจังซั่นนี่อันนั้นอันในอันทำนายฝันนั่น
อื ม เดี๋ยวเด้อปูผู้ชาย
ผู้ชายต้มปลามาให้สามหมอ
ต้มปลามาให้สามหมอ
หมอละสองตัว
หมอละสองตัว
เออปูก็เลยว่าผู้ชายเป็นหา
ครับผู้ชายเป็นหาเนาะคนเอามาให้เนาะ
ปลาเป็นแปด
ปลาเป็นแปด
สองตัวคือสอง
อ่าหมอละสองตัว
หมอละสองตัวสามหมอ
ครับ ครับ อันแล้วเลขสามบ่เป็นแต่มาเกี่ยวของบ่ปู
นี่ดิ
อ๋อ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 อยู่ในชุดอยู่ในเลขคำนวณพอดี
มันอยู่ในเรียกกัน คำนวณแล้วก็เลยบ่บ่เลยบ่ลง
ครับโอ้แมนอีหลีอ่ะ
อ่าเพราะว่ามันตรงกับเลขคำนวณแล้วผู้ก็เลยบ่ลงในนี่ในเลขฝันพออยู่ในเลขกันคำนวณแล้วนี่นะ
ครับ ครับ โอ้เลขเนี่ยตัวงามๆในงวดนี้ไหม
อ่า แต่ว่าผู้ให้อันให้วิ่งสามก็วิ่งสองนี่
ครับ แล้วปึ๊บสูตรสามเจ็ดแปดเศษสองเนาะ
เออเลขเศษสอง
ครับ ก็คือวิ่งไปที่สามกับสองนะปูเนาะ
อ่าเพราะว่าเลขนี่เห็นว่านี่คือว่าหันเห็นว่าวิ่งหนึ่งวิ่งสองวิ่งสี่เศษหกเห็นว่านี่
ครับ ครับหกกับมาลางซะ
เด้อ
ครับ
ทุกงวดเด้อเลขตัวเศษนี่
ครับบ่มาบนกับมาล่างนะปูเนาะเลขเศษเนี่ย
เออ นี่ใบเก่าแต่ว่ามันนั่นทับผู้เล่นเขียนไม้ในซื้อนี่นี่ใบที่เขาลง
ครับ
นี่นี่คำนวณออกมา นี่เห็นว่านี่ มันเศษเก้าเห็นว่านั่น
ครับ
มันออกศูนย์เก้าเห็นว่า
ค่ะ
นี่ นี่เห็นว่านี่
ครับ
นี่เลขเศษเก้านี่ออกศูนย์เก้าเห็นว่า
ออกศูนย์เก้าล่าง
นี่ออกกันเลขกันฟันนี่
ครับ
งวดงวดนั้นก็ออกเลขกันพันเลขกันห้าแปดนั่น
ครับ
อ่าผู้เขียนไว้เมื่อตัวนี้
ครับสำคัญทั้งสองอย่างนะครับ ทั้งเลขฝันทั้งเลขสูตรปู
อ่า ก็คือว่าให้อันไอ FC ไปพิจารณาเบิ่งเอาเป็นแนวทาง
ครับ
ค่ะ
นี่เรียกกันจุดธูปเมื่อกี้นี่ห้าแปดเก้า
โอ้ เลขทูปห้าแปดค่ะ
มันเข้ากับเลขฝันปูเด้
เขาก็เลขฟัน
เลขทูบครับ
ค่ะ
เขาห้าแปดเห็นบ่นี่
ครับผมเลขทูบเข้ากับเลขฝันเลย
เขาก็เลขฟันนี่เลขธูปนี่ เขาคู่หนึงนี่เพราะว่าผู้ชายเป็นผู้ชายมันต้องเป็นหามาปลาเป็นแปด
แมนแมนครับ ผู้ใส่เป็นหา
หมอละสองตัว
ครับ
มีสามหมอทั้งหมด
ครับ
ว่านี่สามแปดกับสามเจ็ดเนี่ยปูบ่ออกคือว่ามันเขาเลขคำนวณแล้วบ่เขียนลงไป
ครับ
ค่ะ
อืมนี่ละ
สองแปดสาม
วันที่สามสิบพระเดชผู้จุดอีกวันพระ
โอ้วันค่ะ
วันที่สามสิบ
เออวันที่สามสิบเพราะว่าเพิ่นว่าเพิ่นจงทูบไว้อีกเหลี่ยมหนึ่ง
ครับ
บางหันจุดได้หนึ่งสองเก้า
เอาเก้าบ่ปูบ่เป็นหนึ่งสองศูนย์บ่
เอาพระคนกับว่าศูนย์พระคนกับว่าเก้า
ค่ะ
บ่
อ่า
ผมเบิ่งเมื่อกี้เป็นหนึ่งสองศูนย์ไหม
เพราะว่ามันติดกัน
มันติดกันบ่
เออมันอันหัวกับหางเนี่ยติดกันพระคนกับว่าหนึ่งสองศูนย์
อ๋อ ครับ
พระคนกับว่าหนึ่งสองเก้าเดี๋ยวถ้าผู้ที่เห็นนั่นนะ
น่าแต่ผู้สิเห็นเนาะ
อ่า พวกเจ้าเห็นก็เจ้าก็ถือตัวตัวนี้ก็เจ้าซื้อหนึ่งสองศูนย์เหมือนกันก็เจ้าถือตัวเออก็เจ้าบ่ซื้อก็เจ้าซื้ออันหกประตูอยู่แต่ว่าก็เจ้าถือตัวพร้อม
ศูนย์ ครับ
อ่าพวกเจ้ามันเห็นหลายคนเหมือนกัน
โอ้ ครับ
คนเป็นเศร้าสามสิบเนาะมาเบิ่งเหมือนกันเนาะ
ค่ะ
อ่าเห็นบ่คือกัน
แม่นอยู่ปูบุญไผบุญมั่นคือว่าล่ะ
อืม
ขนาดเลข ขนาดเลขทูบเลขค่อนข้างที่จะชัดก็ยังเห็นบ่คือกันอยู่เด้
บ่เห็นบ่คือกันเอ้าพระเจ้าพระเจ้าบังตาไว้น่ะนะ
ครับ
ค่ะ
บางตา
เออพระเจ้าบังตาไว้ตาไผตามัน
ครับ
ดวงเนาะปูเนาะ
เออดวงไผดวงมัน
ค่ะ
นี่ล่ะเพราะว่านั่นเพิ่นว่าจะปูให้กำแพงก่อน
ครับ
เพิ่นเลยสิว่าให้สิให้ถือทุกงวดเพิ่นว่าจังซี่
เสียให้ถูกทุกงวด
เนี่ยว่าว่าจะให้กำแพง
ค่ะ
เอา
อืม
คันงวดนี้มา
ได้
มาเต็มเต็มๆคืองวดวงหันเนาะ
อ่า
สิได้อยู่ดอกกำแพงปู
ค่ะ
อืมได้รอกัน FC แล้วมาซอยพุ่นละ5 บาท10
ครับ
ค่ะ
บาทตามกำลังศรัทธานี่ล่ะ
ทำบุญเนาะ
ครับ
อืม
ค่ะ
เฮ็ดบุญมันแม่นเพิ่นบ่ถูกผู้เพิ่นมักเฮ็ดบุญเพิ่นก็เฮ็ดปู
เพิ่นก็เฮ็ดคือเก่านั่นล่ะเออ
ครับแม่นอยู่
ค่ะ
นั่นล่ะอืม
FC ได้ยินเพิ่นก็สิเฮ็ดบุญคือ
แม่นเพิ่นซื้อเลขบ่ถูกเพิ่นก็เฮ็
เออนั่นล่ะ
เก่าเนาะวัดตั้ง
ดบุญนำ
อืม
กำแพงเนาะค่ะ FC เนาะค่ะอยากร่วมทำบุญเนาะค่ะ
เออนั่นล่ะ
กับปู่ต้องปู่46เนาะค่ะพี่น้อง
เพื่อนบ้านซ่องกันเก้าแปดพระรวยเพิ่นมาเพิ่นกันเพิ่นก็เขียนหมายเลขบัญชีลงไปให้เขาเจ้าก็มาซอยพุ่นละ5บาท10บาทตามศรัทธานั่นล่ะพุ่นละ100
ครับ ครับ
200ก็แล้วแต่เขาเจ้า
ค่ะ
เออ
อืมอืมพิมพ์ผ้าโชคค่าตาไปฝอย
พิมพ์พระโชคข้าเต้าฝอย
เขียนหมายเลขบัญชีลงไปให้เขาเจ้าก็มาซอยพุ่นละ5บาท10บาทตามศรัทธานั่นล่ะพุ่นละ100
ครับ ครับ
200ก็แล้วแต่เขาเจ้า
ค่ะ
เออ
อืมอืมพิมพ์ผ้าโชคค่าตาไปฝอย
พิมพ์พระโชคข้าเต้าฝอย
เออ
ข้าแต่ไฟโยนบ่
ค่ะ
อ่า
พอดีพอน้องก็เลยได้ฝอย
อ่า
เอ้ย
ก่อน
นี่นะ
อ่าของปูก็คือวิ่งไปที่สามกับสองนะครับปูใดอยากวิ่ง
เออวิ่งสามกับสอง
แต่ว่าเลขตัวเศษนี่ของปูมักสิมาล่างหลายกว่ามาบนเนาะปูแมันบ่
เออมาสิมาล่าง
ครับ
แล้วก็มาสงวด
สองนี่เนาะสองนี่
อ่า เพราะตัวเสียเนี่ยมันจะกันอยากมาดีดี
ครับ
งวดนี้มันเสียสองงวดนี่เรียก
ปูวงไว้ที่สองแปด
สองแปดกับสามแปด
ครับ
เลขคำนวณ
เพราะว่ามันเขาก็เลขฝัน
เลขคำนวณกับเลขฝันเข้ากันเป๊ะ
อ่า เพราะว่านั้น
ตรงกันอีกแล้ว
อืม ตรงกันตัว
ตรงตอนมือน่ะไอ้งวดนั้นก็ตรงกันก็ออก
อ่า
เลขคำนวณกับเลขฝัน
เอาตรงทางตรงกันก็ออกเพศเลยแล้วล่ะ
ค่ะ
สองแปดหรือปู
เพราะว่าเลขออกแล้วนี่คำนวณแต่เมื่อเลขออกคนนี้นี่
สองห้าแปด เอ้ย สองแปดห้า
อ่า
อ๋อแต่ว่าปูบ่ได้เขียนแปดหาไว้เนาะบ่ได้สิจับเอาก็จับเนาะ
บ่ว่ามันนั่นนี่เลขทั่วกับแปดห้าเก้ามันบ่
ครับ
เลขฟันกับห้าสองแปดกันแล้วที่สิจับเอา
ครับ แล้วเราสิจับเอาเนาะ
ค่ะ
เออเลขก็เลยบ่เขียน
ครับ เดี๋ยวมันผู้ผู้มากับเพื่อนจับเอาโลดมันสิบอกปู
เออผู้มากให้เพิ่นจับเอาแล้วแต่อันอันที่พิจารณาอืม
บุญไผบุญมัน
ตามดวงวาสนา
ครับ
ค่ะ
เออเงินเทวดา
เป็นเทวดา
ค่ะ
อ่า
เอายากเติบอยู่ที่ปู่คันเทวดา
เออนี่ล่ะที่ปู
อืม
ว่าสิได้
ที่ปูวงกลมไว้นี่ปูมักก็ซื้อเด้ตัวมักก็ซื้อ
โตมาก
ครับตัว
อ๋อตัวปู
ซื่อๆแม่นบ่ค่ะ
มักปู
มักแม่นบ่ค่ะอ๋อ
เออ
ตัวปู
เออ
สอง
มักปูก็
นั่นล่ะ
แปด
วงกลมให้เด้อค่ะพี่น้อง
สามเจ็ด
งวดนั้นมีสี่คู่เลขเพราะว่างวดก่อนนี่มีสามคู่
สามแปด
ค่ะ
เพราะว่ามันนั่น
เจ็ดแปด
มันตัดออกบ่ได้คันนี้ตัดเจ็ดแปดออกแล้วมันก็มันก็เป็นจังไดจังไดอยู่นะเลยบ่ตัด
ครับ
เออก็เลยลงไปว่าคันบ่มากก็แล้วไปน่ะนะ
ครับผม
ค่ะ
อ่าถ้าเทียมานำกันได้เนี่ยสามกับสอง
ครับ
เรียกกันตัวแรกกับตัวอันตัวตัวเศษเนี่ย
สุดท้าย ครับหาลังเทียมาต้องกันเนาะ
ค่ะ
อ่า
ก็บ่แน่เด้เนาะปูเนาะค่ะ
อ่า
มานำกันได้
เพราะว่าเลขตัวเศษเนี่ยมากมากดีดี
เอ้าเรื่องเขียนวิ่งให้ FC ตัวละ
อืม
โอ้ย เขียนไว้นี่ก็ได้เอ้า
เออเขียนมาให้นะเลขวิ่ง
วิ่งสามสอง
อืมนั่นนะ
แต่ว่าของปูส่งสิเบิ่งง่ายกว่าเอาเบิ่งไล่มือยุ่งๆของคนมีโชคนี่นะ
เออนี่ละเบิ่งเอารถนี่ก็ตัวเดียวกันนี่ละ
เอาเอาเขาเอา
อืม
อ่า
ของปู่ออกนี่มันจะไล่ตา
อืมนี่ละเออนี่ละนี่โอ้กษัตริย์ปานนี่ละอืมเพิ่นเฮ็ดให้งามปานนี่ละเห็นบ่นี่
หรือสิเอาหรือสิเอาไอ้ไอ้แบบใกล้เคียงของข้องพระรวยมันน่ะนะ
ค่ะ
อ่า
บ่ติ
เอาครับ
ออกคือเก่า
เลี้ยวเลี้ยวเห็นปะ
นี่เลข เลขเลขทูปแล้วนี่แล้วระวังดีๆเลขทูป
งามปูเลขทั้งเลขทูบเลขฝันเลขคำนวณงามดิ
ค่ะ งวดที่แล้วเลขถูกกับเขาเนาะคุณปู่
เลขที่งวดที่แล้วเนี่ยหาคนไปเบิ่งเป็นหนึ่งสองศูนย์
ถูกฮอด ถูกฮอดสามตัว
ค่ะ
หาคนไปเบิ่งเป็นหนึ่งสองเก้าเลขทูปเลย
บางคน
อืม
ครับ
อืม
เอาวันนี้ก็สรุปในทางตัวเลขของปูสี่หก
เพราะว่านั่นอันหน้าแม่เพิ่นบอกไปผู้ไปขออยู่หัน
นะครับ
ค่ะ
ค่ะ
งวดมาหันแล้วเพิ่นมาบอกเพิ่นว่ามาควักเอาก็เลยไปขอเพิ่นว่าเอาบ่เลขเพิ่นว่า
ครับ
ก็เลยไปจูก็เลยได้
ค่ะ
ครับ
คนเบิ่งหลายเด้มันนั่นถ้าคนก็ถือตัว
ค่ะ
ถ้าคนก็ถือสองตัว
บางคนก็ตัดเลน
แต่ว่าเลขคำนวณเนี่ยเขาตรงๆเลยสิบสองอ่ะนะ
ครับ
อืมแต่ว่าคนก็จะบ่มากจะดอกว่าเลขสิบสองมันจะออก
แม่นค่ะปู่
แม่นอยู่ค่ะปูก็บ่คิดว่าสิมานำกันปันกอดคอมานำกันปานนั้นเนาะปูเนาะ
อ่า แต่ว่าเลขวิ่งแต่ว่าเลขคำนวณเนี่ยมันได้สิบสองสิบหก
ครับ
สี่หกมันเห็นบ่
ค่ะ
อืม
ค่ะ
มันบ่ค่อยเล่นเนาะเลขไผว่าจะมาออก
บ่นั่นละเออ
ก็กอดคอกันมาคักโพดเนาะ
12 หั่น
มาเออนี่ละ
ปู
มันสิไปซื้อมันบ่ออกหรอกว่าไง
ค่ะ
เอาแนวทางก็ได้แล้วบัดนี้ก็
เนี่ย
สนุก
ครับก็มาแล้วไปสรุปเอาเองในอันนี้ก็ได้ ครับกับปูก็ขอบคุณปูหลาย ๆ นะครับ แบ่งปันแนวทางนะครับเนาะทาง FC ครับ
เออเอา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 เจริญพรเจริญพรเออโซโซมันมัน
เอาเด้อเอาไปพอใด
ค่ะ
กัน
มีโชคมีชัยอยากเฮ็ดบุญร่วมบุญเฮ็ดบุญให้ร่วมสร้างกับปูเนาะก็ติดต่อมาได้ครับผม
เออจะ เฮ็ดบุญเฮ็ดท่านอืมอืม
ครับ ครับขอบคุณปูครับผม
เฮ็ด เอาเจริญพรโซโซมันมัน
ค่ะ สาธุสาธุสาธุ
สาธุค่ะ
อ่า
ค่ะปู่
ค่ะพี่น้องคะหลังจากที่ได้ฟังแนวทางดีๆ จากปู่46แล้วเนาะค่ะเนาะกะลองเอาไปพิจารณาเบิ่งแคปหน้าจอเอาไว้นะคะ ที่แอดได้ลงไปนะคะกะเพราะว่างวดที่แล้วของปู่กับเขาทั้งเลขธูปทั้งเลขคำนวณค่ะ เขาตรงๆเลยเนาะค่ะเนาะพี่น้องค่ะก็ลองวิเคราะห์เบิ่งดีๆค่ะก่อนการลงทุนนะคะ ทางช่องเสนอเพื่อเป็นแนวทางแค่นั้นนะคะ เลขทุกตัวอย่าลืมนะคะว่าเลขทุกตัวน่ะมีสิทธิ์เขามีสิทธิ์หลุดเป็นธรรมดาเนาะค่ะเนาะค่ะ วิเคราะห์ก่อนการลงทุนค่ะ ค่ะสำหรับคลิปนี้เนาะค่ะแอดก็จะขอฝากไว้แค่นี้ก่อนนะคะพอกันคลิปหน้าค่ะก็รอติดตามเบิ่งค่ะว่าทางช่องจะพาพี่น้องเข้าไปติดตามแนวทางทางใดต่อไปอีกเนาะค่ะเนาะก็อย่าลืมนะคะ กดติดตามไว้กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ค่ะ จะได้บ่พลาดการอัปเดตของทางช่องนะคะ เวลาทางช่องอัปเดตคลิปลงไปหรือว่าคลิปใหม่ๆลงไปหรือว่าแนวทางดีๆ ลงไปเนาะค่ะเนาะทางพี่น้องเฮาจะได้บ่ภาวะพลาดนะคะ ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้ค่ะพี่น้องคะพอกันคลิปหน้าเนาะค่ะเนาะสวัสดีค่ะ